สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เนาะค่ะหลังจากเลิกงานมาวันศุกร์เนาะค่ะเย็นวันศุกร์พวกเปียวก็พากันเฮ็ดสวนค่ะ ส่วนแฟนเปียวก็ตัดหญ้าให้เปียวนะคะ เพราะว่าหญ้าเริ่มยาวหลังจากที่แดดออกนะคะ ช่วงนี้เราต้องตัดหญ้าประมาณสองครั้งต่ออาทิตย์นะคะ แล้วเปียวก็มาย้ายอันพวกผักนะคะผักผักซีเลียนี่มันใหญ่หลายมันเป็นพุ่มใหญ่เปียวก็เลยแบ่งออกนะคะปลูกแค่สองต้นแล้วก็เอาที่เหลือไปปลูกไว้หม้องอื่นนะคะ เพราะว่ารากเขาอันเต็มกระถางแล้วนะคะ เวลาที่เราดูแลให้ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำจะอันยากกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าถ้าเขารากเต็มในกระถางน้อยๆนี่เราก็จะเฮ็ดให้การดูดซึมยากกว่าเดิมนะคะ ก็เลยแบ่งออกนะคะ เปรี้ยวเป็นหยังจึงปลูกดอกไม้กับผักใส่ในกระถางนี้แม่นบ่คะ เพื่อที่จะให้ง่ายในการแบบว่าเฮาย่างบาร์บีคิวกันช่วงหน้าร้อนนะคะเฮาก็เปรี้ยวคิดว่าการปลูกอีหยังที่เฮ็ดให้เฮาได้กินก็เป็นไม้ประดับด้วยแล้วก็ได้กินด้วยนะคะ เปรี้ยวว่ามันดีนะคะ เพราะว่าเปรี้ยวกับย่าเป็นคนมักกินผักคือกันนะคะ ดอกไม้นี่เปรี้ยวเอามาเติมเพื่อจะมีสีสันได้เห็นดอกไม้นำนะคะ ถ้าจะปลูกทั้งผักทั้งหมดเลยก็มันจะเยอะไปนะคะ แม่ย่าเพิ่นเคยว่าเธอต้องมีดอกไม้บ้างนะเปรี้ยว เพราะย่ารู้นะคะว่าเปรี้ยวเป็นคนมักปลูกอีหยังที่แบบว่าให้มันกินได้นะคะ แม่ย่าเพิ่นชอบล้อเลียนเปรี้ยวว่าลูกสะใภ้ฉันนะเธอรู้บ่เขาบอกว่าอะไรที่ปลูกในบ้านฉันจะต้องกินได้นะคะ แม่ไม่ใช่แค่ดอกไม้แม่ย่าเพิ่นหัวแล้วเพิ่นก็เลยบอกว่ามันต้องมีดอกไม้บ้างนะเปรี้ยวเปรี้ยวก็เลยปลูกดอกไม้ไว้เพิ่นได้เบิ่งนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าหน้าร้อนน่ะแม่ย่าเพิ่นชอบมากินกาแฟแล้วก็ชอบมาเอาอาหารมากินบ้านเปรี้ยวนะคะนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมนี่คือกิจกรรมในช่วงหน้าร้อนที่เฮามีโอกาสเนาะค่ะ อากาศดีเฮาก็พากันมาเฮ็ดสวนมาตัดหญ้านะคะแล้วเปรี้ยวก็เตรียมเอาสตรอเบอรี่นะคะมาปลูกไว้เพราะว่าหน้าร้อนหลานจะมาเยี่ยมจากเมืองไทยนะคะอยากให้หลานเห็นว่าในสวีเดนเนี่ยช่วงหน้าร้อนเป็นแบบใดนะคะ อยากให้หลานสาวเห็นแล้วก็หลานชายกำลังใหญ่เห็นนะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เปียวกะ จะเตรียมปลูกสตรอเบอรี่ตรงนี้นะคะ เสียดายว่าอยากเอาทิ้งนะคะ ว่าจะปลูกไว้ เวลาหลานมานะคะหลานจะได้มาเก็บกินนะคะกำลังออกดอกเลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเปียวจะปลูกนะคะ ตอนนี้ก็เวลาทุ่มหนึ่งแล้วค่ะเก้าองศาบ้านเปียวหนาวหนาวลมพัดบีบีอยู่ค่ะท่านผู้ชม <laughs> อันนี้ก็จะเป็นพวกกันผักพวกผักชีเลียนะคะ ปลูกไว้ให้ย่าแล้วก็นี่ก็เป็นพวกเครื่องเทศต่างๆนะคะย่าเราเวลาเรามาจ้ะตอนนี้ย่าเราอยู่สเปนนะคะเราก็สิกลับมากะวันที่หนึ่งนี่แหละค่ะ ถ้าจำบ่ผิดนะคะ ก็เลยจะปลูกไว้ให้ย่านะคะย่ามาย่าจะได้ดีใจ ปลูกไว้ให้ย่าสมุนไพร ส่วนอัน อันนี้ปลูกไว้ให้หลานค่ะ นี่แหละค่ะ เปรี้ยวก็จะขุดร่องนะคะ แล้วเปรี้ยวจะเอาดิน ดินปลูกไว้ข้างล่างนะคะ เปรี้ยวอยากให้เขาแบบ เจริญเติบโตง่ายแน่นะแม่ค่ะ เดี๋ยวเปรี้ยวจะไปเอาดินมาใส่ก่อนเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็เกือบจะสองทุ่มแล้วเนาะค่ะแต่เปรี้ยวจะให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะสตรอเบอรี่ที่เปรี้ยวปลูก เปรี้ยวปลูกไว้ให้หลานนะคะ หาหลานมาหลานจะได้มาเก็บ สวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชม ดอกสวยใช่ นะคะ แล้วก็ดอกไม้ค่ะ นั่นก็เป็นพวกสมุนไพร อันนี้ เวลาเรา อ่า ฟันเป็นใน เลือดออกตามไรฟันกินอันนี้ดีมากเลยค่ะเขา อันนี้มันโรสแมรี่บ่หนูเพียวจำชื่อบ่ได้ค่ะ ออริกาโนอ๋อเนี่ยที่คนเขาเอาไปหมักไปใส่พิซซ่าใส่อิหยังเสียนะคะเครื่องเทศอันนี้ อันเนี้ยเราเคี้ยวในปากนะคะมันจะเป็นอิหยังที่แบบ อันป้องกันแบคทีเรียได้ดีมากเวลาคนปวดฟันหรืออิหยังซี้นะคะ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งเปียวบ่รู้ชื่อนะคะ เปียวลืมชื่ออันนี้คือกันย่าเพิ่นก็มักกิน แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งเนาะค่ะอยู่ไสน้อ อ๋ออันนี้พาซีเลียมันหลายเปียวก็เลยแยกมาใส่นี่อะค่ะเพราะว่าอันนี้เขาเกิดทุกปีนะคะพวกสมุนไพรพวกเนี้ยเกิดทุกปี แล้วก็อันนี้ค่ะย่าเอามาให้เปียวก็เลยปลูกไว้แต่ดอกไม้นี่เปียวจะทิ้งแล้วมันนี่เปียวเสียดายเปียวก็เลยเอามาเหน็บไว้แถวนี้นะคะ อันนี้ดอกแพนซี่นี่ก็ยาวแล้วนะคะที่จริงถ้ามันยาวสิเขาต้อง ตัดตรงนี้ออกนะคะแล้วเขาก็จะเกิดมาใหม่เปียวบ่อยากทิ้งนะคะเปียวเสียดายเปียวก็เลยเอามาปลูกไว้มุมนี้นะคะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม <laughs> ปลูกไว้ในเบิ้งในแง้งค่ะ อันนี้ โบสเนียนิกู jättefin งามค่ะอันเนี้ย อันนี้ก็เกิดเองทุกปีนะคะบ่ตาย เปียวชอบมากเลยค่ะ เวลาเห็นดอกไม้เห็นอหย่างเสีย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วเนาะค่ะหนาวเก้าองศาเปียวก็เลยปลูกสตรอเบอรี่เสร็จเปียวก็เข้ามาในบ้านค่ะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะคืออันหลังเลิกงานเนาะค่ะกิจกรรมของหมู่เฮาก็จะเป็นแบบนี้พ่อบ้านก็ซอยตัดหญ้าแล้วก็ ทำอาหารเตรียมอาหารไว้นะคะไว้จะกินอาหารค่ำ แล้วเปียวก็ ปลูกผักรดน้ำต้นไม้แต่โชคดีหน่อยนะคะวันนี้ฝนตกแล้วก็จะตกคืนนี้อีกนะคะก็เลยบ่ได้รดต้นไม้หลายเปียวรดเฉพาะอันที่เปียวปลูกใหม่นะคะ ผักที่เปียวซื้อมาจากเพื่อนเราบัดนี้ เอ่อมันเริ่มใหญ่นะคะมันก็ หากมันออกหลายบ่ว่าจะเป็นผักแล้วก็ดอกไม้นะคะเปียวก็เลยขยับขยายแล้วก็แบ่งออกไปนะคะ ก็แบ่งไปปลูกหลากหลายหม่องนะคะถ้ามันแน่นเกินอันก็จะทำให้ ต้นมัน บ่มีหม่องไปนะคะหาสารอาหารบ่ได้ก็ต้องแบ่งออกนะคะนี่แหละค่ะคือกิจกรรมของหมู่เฮาในช่วงอันอากาศดีเนาะค่ะยังได้ติดตามชมคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ